สวัสดีครับ ก็ มา ทักทาย FC เนาะยามเย็นๆนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เนาะ นะเมื่อวานก็ ไม่ทันได้ตั้งเสร็จนะครับก็เลย วันนี้ก็เลยมาตั้งเรื่อยๆเอานะ เพราะว่าถ้าเรา ตั้งเร็วเปิดเร็วอะ เดี๋ยวก็โดนร้องเรียนอีกนะก็ ค่อยๆทำไป ก็ นะก็ เบสก็จะเป็น15 15ข้างละ3นะ อันนี้ก็12ก็ข้างละ3นี่12นี่ก็12ไอ้ข้างๆข้างๆนะก็จะเป็นไอ้ mid low ผมเอามาทำ mid low นะ ตู้เสียงกลางยังไม่เอามา turn นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว ค่อยมาวางใหม่นะครับ นะเราทำเรื่อยๆเราไม่รีบนะ เดี๋ยวก็จะ อัปเดตนะอัปเดต ให้ FC ได้ชมเรื่อยๆนะเมื่อคืนก็ ไลฟ์สดไปขำๆก็คนก็เข้ามาดูเยอะอยู่ นะมีคนมาถามว่า พี่ มีคนมาถามว่าถ่ายอะไร <laughs> นะ เลยว่าเนาะมันมืดนะครับ นะผมก็จะ ถ้าว่าเป็นพวกกันอะไรกันผมก็จะตอบกวนๆนะเนาะ ผมจะตอบว่าถ่ายอะไรก็ดูๆไปเถอะเนาะ นะ ก็ตู้ลำโพงนะครับก็เหลือแต่ เอา เสียงกลางนะเอาเสียงกลางมา turn นะครับ เสียงกลางก็2ใบนี่วางบน GWin เสียงกลางก็15ใบหนึ่ง12ใบหนึ่งครบเซตละ นี่ตู้เบสเอามาครบละ mid low มาละนะ ก็ พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็น เอา power มาวางนะ เอา power มาวางนะครับ ก็ถ้าเป็น ถ้าพูดไปพูดมาก็เหมือนกับ ตัวเองตั้งวันที่27เนาะ เพราะว่านี่ผมทำเรื่อยๆไง เพราะว่าอย่าง ทุกๆปีก็ ไม่วางก็27 28นะ ถ้าวาง27 28ก็ แต่ว่าถ้าบางปีก็จะวาง27เอามาตั้ง27แต่ว่าเอามาตั้งแล้วก็ค่อยๆทำไปเลยเปิดไปเลยนะ แต่ว่าตอนลองก็ลองตอนดึกๆนะ อันนั้นคือทำทีเดียวอันนี้ทำเรื่อยๆนะครับ นะนี่ก็จะ6 โมงแล้วนะแสงก็จะเริ่มหายมั่งอะไรมั่ง ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อีกสัก วันสองวันนะ วันสองวัน FC ก็ รอชมคลิปได้นะเดี๋ยวจะเทสให้ชมนะครับ FC ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมคลิปด้วย นะครับนะฝาก FC กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ